สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้จะมา เพิ่ม setup อีกอันหนึ่ง ให้ดูหลังจากที่เราใส่ setup เบื้องต้นก็คือเส้นค่าเฉลี่ยไปแล้วเนี่ย setup อีกตัวหนึ่งสำหรับจะหาจุดเข้าซื้อก็คือ MACD บางคนก็เรียก MACD เนี่ย วิธีการดูเนี่ยก็คือดูว่าเห็นเส้นตรงกลางนี่ไหมครับเขาเรียกว่าเส้นน้ำเนี่ยเส้นศูนย์เนี่ยถ้า MACD ตัดศูนย์แล้ว ตัดเส้นศูนย์ขึ้นไปเนี่ยก็คือเป็นขาขึ้นที่สวนเป็นจุดเข้าที่ดี แต่ถ้าเกิด MACD ลงมาต่ำกว่าศูนย์เนี่ย ก็ไม่ค่อยดีและกลายเป็นขาลงซึ่งจริงๆมันก็ไม่เสมอไปเพราะว่า อย่างดูอย่างตรงเนี้ยมันขึ้นไปนานแล้วแต่พอ MACD ตัดลงตรงแถวๆเนี้ยก็คือมันเริ่มลงนะครับคือมันไม่จำเป็นจะต้องรอมันมา ตัดลงตรงเส้นศูนย์ขนาดนี้ก็ได้คือแค่เส้นมันตัดกันเองเนี่ย ก็เป็นจุดเข้าจุดออกได้แล้วอะไรเงี้ย วันนี้ก็ จะมาให้ดูว่าการเข้าที่ดีแล้วก็ มีความเสี่ยงน้อยเนี่ยตัวอย่าง กราฟเนี่ยจะเป็นยังไง เพื่อนเห็นว่ากราฟเนี่ยมันเป็น ไซด์เวย์อยู่สักพักหนึ่งไหมครับเห็นเป็นอย่างนี้ เราสังเกตว่าพอ MACD มันเริ่มที่จะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเราขอเรียกว่าน้ำเหมือนกันนะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการ confirm อันที่หนึ่งแล้วก็คือ เห็นว่า ราคา แท่งเทียนเนี่ยมันยืนเหนือเส้น 89 ได้ แล้วมันก็เริ่มขึ้นไปเนี่ยก็อย่างนี้ก็เข้าซื้อได้แล้ว แล้วก็ดูการวางการเรียงของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยครับ อย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วคือถ้ามันเรียงกันสวยๆแบบเนี้ย เป็นจุดเข้าที่ดีเห็นไหมครับเส้น 5 15 35 89 200นี่เรียงตามลำดับเลย พอเข้าสมมุติเราเข้าไปเนี่ยสมมุติเราเข้าตั้งแต่ตรงนี้ด้วยซ้ำเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือซื้อได้แล้วจะเก็บกำไรตรงไหนก็แล้วแต่ ดูความเหมาะสมถ้าเกิดมันยังไม่หลุดเส้น trend line สมมติเราตีเส้น trend line เงี้ย ตีขึ้นไปนี้ ตามเส้นเลย ตีอันนี้เส้นมารับนี้ก็ได้ถ้าเกิดมันยังไม่หลุดเนี่ยอันนี้มันหลุดแต่มันก็ดึงกลับขึ้นไปนี่ก็ถือว่ายังไม่หลุดเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าพอใจจะขายที่ตรงนี้ก็แล้วแต่ แต่จริงๆถ้าเกิดหลุดจนเสียทรงเนี่ยมันจะตรงนี้แล้วมันจะคืนกำไรเยอะไงคือบางทีเราก็ไม่อยากจะให้คืนกำไรเยอะ เราก็อาจจะเลือกที่จะเก็บกำไรมาก่อนครึ่งนึงหรือว่าอะไรอย่างนี้มากกว่า ยังไงก็วันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูอีก ตัวอย่างหนึ่ง มาดู อมตะบ้าง อมตะนี่ก็ เห็นไหมครับเนี่ยจุดเข้าที่ดีเนี่ยเห็นปะมันลง sideway sideway มาไม่ค่อยไปไหนแล้วเนี่ย ปุ๊บ พอเนี่ยจุดนี้อะเริ่มตัด ยังอยู่ใต้น้ำนะแต่พอขึ้นมาเหนือน้ำปุ๊บเนี่ย โอ้ก็เป็นการ confirm อย่างที่1แล้วก็อย่างที่2ก็ดูนี่ เริ่มเส้นเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ย5ตัดขึ้น กับค่าเฉลี่ย15ตัดขึ้นไปเนี่ยแล้วเนี่ยเรียงกันสวยงามเหมือนเดิมเห็นไหมครับ5 15 35 8 9 200เนี่ยเรียงกันนี้ สวยงามก็คือเป็นขาขึ้นเข้าซื้อปุ๊บเนี่ยก็ run trend ขึ้นไป จังหวะนี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันลงแรงมันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยดีเราไม่รู้มันอาจจะเป็นสถานการณ์ อะไรที่ทำให้ตลาดตกใจอะไรเงี้ยแต่คือดูจุดเข้าซื้อง่ายๆเนี่ยอย่างเงี้ยแค่อย่างนี้ไปตรงนี้เนี่ยดูซิว่ามันเท่าไหร่เนี่ย20วิ่งไป23นี่ เกิน 10% นะครับหรือก็สวยเหมือนกัน นี่ไงแต่นี่ถึงเขาจะหลุดมาตรงนี้แล้วเขาดึงกลับเร็วไงแล้วเขาก็ยังไม่เสียเทรนก็ไปต่อได้ก็จริงๆถ้าถือทนถือได้ก็นี่มา25เลยเนี่ยก็คือเกิน 20% ด้วยซ้ำแล้วก็เป็นวิธีง่ายๆ ในการดูแต่ก็คือ จังหวะเข้าจริงๆก็ อยู่ที่ความเชี่ยวชาญของบุคคลที่เราถ้าอยู่ตลาดมานานๆแล้วเห็นจุดอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องเฝ้าสังเกต ว่าเราจะเจอจุดเข้าดีๆอย่างนี้ได้หรือเปล่าที่แบบว่าความเสี่ยงมันน้อยอะไรเงี้ยโอกาสที่จะถูกมีแต่ถ้าเกิดว่าเข้าปุ๊บแล้วมัน ไม่ไปตามทิศที่เรานั่นมันเกิดร่วงลงมาอะไรเงี้ยเราก็ stop ออกไปก่อน stop แล้วก็ ตั้งแล้วแต่เราจะตั้งนะก็คือ แบบ เลยแท่งเทียนก่อนหน้านั้นมาหน่อยต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้านั้นไปหน่อยนึงอะไรเงี้ยเราก็ตั้งเป็นจุด stop ไปก็ได้ สำหรับวันนี้ก็คือ ความรู้ในการหาจุดเข้าซื้อ สวยๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ กด Subscribe กดติดตามแล้วเดี๋ยวก็จะมีความรู้มาแบ่งปันเรื่อยๆขอบคุณมากครับ